อืม เป็นรอยวิดปลาเมื่อกี้เนี้ยติด โอ้โหโดนเลยครับไม้เดียว ตีถึงโดนเลยครับ <laughs> ส่ายแก้คันสีขาวครับช่องเดิมเลย
หมดโควต้าแล้วครับ มีสองตัวในรูนั้น
ตัวนี้จะเล็กกว่าเมื่อกี้หน่อยนะฮะ ครับนี่ก็เป็น ส่ายแก้คันสีขาวนะฮะ ตีเข้าไปในช่องเดิมเลยนะครับผมสายสีขาวตัวเดิมนะฮะ ก็ ตีฟู่อยู่สองไม้นะไม่ฟู่นะครับสายมันติดกันนะฮะ พอตีเข้าไปถึงก็โดนเลยครับ กับส่ายแก้คันสีขาวครับ โอเคครับผมสายกวนๆนี้ครับโดนแน่นอนโอเคครับส่ายแก้คันสุดยอดครับ